มันเพียงเวลาที่มีเธอเดียว เดี๋ยวมันจะมีความเสียเก็บไว้ชำนาญเกินกว่า ว้าวทุกคน ว้าวสุดยอดไปเลยครับทุกคนครับ ก็สวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับผม ปฏิโถโถทั้งพลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังจากที่เรานะฮะไลฟ์ ทำการมาไลฟ์ก่อนเวลาเนี่ยมันจะมีคนมาด่าเราว่า ตอนนี้คือไลฟ์ไม่เป็นเวลาอยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ เป็นไง เราไม่ใช่ อยากไลฟ์ตอนไหนก็ไลฟ์ เตตาสิ อยากมาก็จะมานี่ อยากมาก็มา อยากไม่มาไม่ก็ไม่มา ปฏิโถโถถัง อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สังคำจังเอ้ย ทุกคนครับ อะไรวะ ทุกคนคิดว่า <sighs> จะไลฟ์เลยหรือครับใช่ ผมไลฟ์แล้ว ใช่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  ใช่แป๊บนึงพิมพ์ได้ปะ ใช่ใช่ ที่โถโถถัง อันนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบกี่โมงครับ แล้วแต่ ครับ แต่ผมครับ <laughs> เป็นไง เป็นไง โอ้โถแล้วแต่ผมครับ ไม่เป็นไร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 แอดมอนไม่ต้องดูก็ได้ เพราะมันการเกิน ไม่เป็นไรแอดมอนโอ้โถเอ้ยมันดูทำไมมันไม่มีอะไรที่ดูเยอะ เนี่ยดู 6 โมงผมไม่ว่างด้วยอ้าวไม่ว่าง เอาแล้วแอดมอนเล่นเกมทำไม ขุดฟักทองเสร็จเจอกัน1 ทุ่มครับ ครับผมเดี๋ยว1 ทุ่มผมก็น่าจะปิดไลน์นะฮะ หยอกหยอก หยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นโถปฏิโถถูถังเอาเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายสิ ซึ่งก็นะ จาก live stream ครั้งก่อนเนี่ยผมก็ได้นั่งขุด ไปนะฮะ เราก็ แบบผมก็นั่งขุดไปตั้งเยอะนะทุกคน เนี่ยจุดที่ขุดใกล้จะแตกแล้วนะ ซึ่งมันก็อาจจะกว้างขึ้นแล้วผมก็ ได้ทำพวกนี้นะฮะใช่คือ copper เนื่องจากมันเหลือ ใช่แล้วก็ เหลือจากฟาร์มมันเนี่ย monster ที่เอาไว้นะนั่นแหละ ผมก็เลยมาทำแบบนี้นะใช่ส่วนเหล็กก็ได้มาจากการ ขุดนะนั่นแหละก็เลยมาทำเป็นนี่ ใช่ อะไรยกตัววะเนี่ยโอ้อันนี้เก็บไปอันนี้เก็บไปเก็บไป อันนี้มันกล่องขยะใช่อันเนี้ยคือเขาต้องการแอดมอนน่ะเขาต้องการใบบัวไว้แต่ว่า เขาก็ไม่เอามาไปเอ้ยเขาก็ไม่เอาไป ปะโถเอ้ย มันเกะกะมากเลยนะ หนังสืออะไรนะวะเนี่ยชิบหาย เกะ ลกตัวโคตรลกตัวเลย โอเค เราเอานี้เก็บไปนะทุกคน อันนี้ก็เก็บไป ไอ้เก็บไปในนี้ก่อนนะฮะทุกคนใช่ ส่วนอันนี้ก็เอามาใช้ใช่ ส่วนนี้ก็เอาไปเผานะซึ่งอันนี้ก็เป็นเตาเผาที่แบบ โคตรเผาอ่ะวันจริงบอกเลยว่าโคตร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 เผา ปะทีโถโถถังปะไหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เห็นไหม เฮ้ยนี่ แป๊บแป๊บในนี้มันมีเยอะ เอาแบ่งตรงนี้มั่ง เราต้องมาแบ่งมั่งเราต้องมาอีซิจะแบ่งเรื่อง ปะโถเอ้ย ถ้าเราไม่แบ่งเนี่ยใครจะแบ่งเราวะ ใครถ้าเราไม่เติมเองอ่ะใครจะเติมให้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่านะ นี่เรามี ขายอะไร เอ้าแล้วเขาออกเกมไป คืออะไรของเขาวะขายแล้วก็หายไป เอามาแตกอะตอมดีกว่านะทุกคน ดูซิมันได้เท่าไหร่ ว้าวมันได้แค่นี้เลย คือจริงผมอยากใช้ลาวาในการเผานะ แต่ว่า เนื่องจากเราแบบหาลาวาไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้เราก็ใส่กล่องนี้ไป ปึ๊บ ส่วนอันนี้เราก็ใส่กล่องนี้นะครับ เรียบร้อย โอเคเนี่ย นี่คราวนี้มันก็จะเติมอัตโนมัติใช่ ส่วนคราวนี้มันก็ โอ้โห โคตรเยอะบอกเลย คือผมเอาไอ้เนี่ย จากไลฟ์ที่แล้วผมเอาอันเนี้ย กล่องนี้ที่มันเต็มใช่ไหมตอนนี้มันก็ว่างแล้ว นี่สองกล่องนี้ว่าง เดี๋ยวกล่องสองกล่องนี้ผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้นี่สโตนใช่ นี่ คือผมได้เอามาใส่ในนี้หมดแล้ว โอเค ซึ่งอันเนี้ยที่ขุดเนี้ยมันใกล้จะพังแล้วใช่ปะ ผมมีวิธีนะทุกคน ที่จะซ่อมมัน แต่ว่าผมต้องถอดชุดเกราะแล้วถอดโล่ด้วย เพราะว่าการ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาเรียกว่าไง โล่กับไอ้ชุดเกราะมันมี mending ใช่ป่ะ มันก็จะแย่งเรา เราควรที่ใส่ คิดว่าเดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะแบบกากๆเลยนะฮะทุกคน แบบกากเลยกากๆเลย คือเราจะใส่ชุดเกราะเหล็กเลย เมื่อก่อนเราแทบไม่ใส่เกราะเหล็กเลย เราใส่แต่ชุดเกราะไดมอนด์ โอ้ ฟึบ หมวกเราไม่มีใช่ป่ะ หมวกไม่มี ไม่ต้องใส่ก็ได้ นี่เอาใส่แค่นี้พอ นี่เป็นไง ที่โถทางเอาไปเลย เฮ้ย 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 เนี่ย หมวก เฮ้ย แป๊บนึงครับผมใส่ สกิน ลองเปลี่ยน คือเนื่องจากเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมไปเล่นอีกตัวนึงผมมานะ ใช่ เป็นไง มันหล่อปะ มันหล่อปะ น่าจะหล่อแหละ หล่อแหล่ หล่อแหล่เลย ไม่ เราใส่ชุดเกราะเหล็กดีกว่า โอ้ เราไปใส่อะไรนะ ชุดเกราะ ชุดเกราะเพชร เก็บไว้ก่อน เพชรอ่ะ โอเค อันนี้ ที่ขุดเนี้ยมันใกล้จะแตกใช่ไหมทุกคน ซึ่ง เราก็เดี๋ยวผมคิดว่าเนี่ยผมจะใส่ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้คือเผาหินไว้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นี่ แล้วก็มีไอ้ถังลาวา ซึ่งตอนนี้ผมใส่เป็นไอ้นี่นะ ใช่ ใส่เป็นถ่านนะฮะ เราก็ขุดตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห มันแค่นิดเดียวเองวะ เฮ้ย พี่โถถัง โอเค มันไม่บั๊ก ตกใจนึกว่าบั๊ก มันแค่นั้นเองเหรอวะ แป๊บนึง แป๊บแป๊บแป๊บ มันต้องมีวิถี มันต้องมีวิถี คือโหตั้งแต่มันนึงครับ พี่เอกยกเลิกกฎอะไรนะ กฎไอ้เนี่ย ห้ามใช้วงกรแบบ hopper แล้วแบบต้องใช้แบบมีแบบจำนวนจำกัดใช่ป่ะกำจัดแบบพวกพื้นที่อ่ะ hopper ตั้งแต่เขายกเลิกกฎนั้นไปครับผมก็จัดเต็มอะจัดเต็มเขาเรียกว่า อีสจัดเต็ม เราจะแอบรวยในถ้ำ แป๊บนึงนะทุกคน ผมต้องเอาอะไรย่อยอ่ะ มันไม่มีอะไรย่อยอ่ะ เราควรทำยังไงดี อันนี้เรา อันนี้ไป โอ้ ก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมขอลองก่อน โอเค เดี๋ยวขอ ปึ๊บปึ๊บ เร็ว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  ปึ๊บ มันก็ได้แค่นิดนิดหน่อยนั่นแหละ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ถือว่าดีนะทุกคน ใครบอกว่าแย่ เดี๋ยวตบมั่งเลย ปะโถเอ้ย <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยขวดแบบ สมมติถ้ามันใกล้จะแตก2อันใช่ปะ เดี๋ยวผมค่อยไปไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยแบบ ขุดใหม่ ทุบใหม่ ตอนนี้ก็ขุดไปก่อนนะทุกคน อีสเดี๋ยวขุดไป อะไรวะ อย่าบอกเจอเหมืองถ้ำอ่ะ โอ้ว้าว ทุกคน แต่ว่าเราก็จะไม่ขึ้นไปนะ เพราะ เราจะขุดไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยขุดพื้นที่ให้มันหมด ถามว่าผมจะขุดให้มันสูงเท่าไหร่ สูงเท่าที่มันแบบ ทำได้ นั่นแหละ นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาแบบ เอาลงให้มันต่ำจนถึงแบบ Y5 เลยอ่ะ ใช่ เพราะพื้น Y5 มันก็เป็นแบบ bedrock ใช่ป่ะ แล้วผมก็จะขึ้น มาอีกหนึ่งระดับเป็น Y6 ซึ่งไอ้ Y5 เนี่ย ผมจะแบบสมมติอันนี้คือ Y5 ใช่ป่ะ ผมก็จะขึ้นมาแบบนี้ เพื่อแบบตกแต่ง ผมก็ขุดไอ้เนี่ย Y6 เสร็จ ใช่ ผมอยากให้มัน Minecraft มันเหมือนคอมอ่ะ ก็คือเอาเนี่ยที่ขุดเนี้ย สมมตินะที่ขุดนี้ใกล้พังใช่ป่ะ ที่ขุดเนี่ย ผมก็ใส่ มือข้างซ้าย แล้วก็แบบเอาเนี่ย ฟอร์จูนอ่ะ ขุดพวกแร่ใช่ป่ะ มันก็จะซ่อม แต่มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ เวอร์ชันบนคอม ผมอยากให้เวอร์ชันเนี่ยของ ในโทรศัพท์มันทำได้อะ ถ้ามันทำได้มันจะเป็นอะไรที่ work มาก ใช่ ทำได้มันจะเป็นอะไรที่ easy to work มาก work มากนะทุกคน โคตร work เลยอะ วันนี้เราจะมาปีใหม่ ขอต้อนรับสู่วันปีใหม่ วันเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรขอให้เธออย่ามา เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเมื่อไร เราจะไป ว้าวทุกคน อะไรวะ เสียงอะไรวะ ปี๊ด เขาจะประกาศเหรอ ประกาศรางวัล ประกาศรางวัลอะไรวะ ไม่รู้ อปฏิโถโถทั้ง อาปะละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือผมรู้ว่ามันมีเหล็กแต่ว่าเดี๋ยวค่อยขุด เราค่อยๆขุดไปก่อน เหล็กตอนนี้เราไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็แบบ ค่อยแบบเจอเหล็ก ใช่ ตอนนี้เราทำหน้าที่แบบขุดไปก่อน ขุดคือขุด เข้าใจปะ โอ้ย ให้ตายเหอะทุกคน นี่มันคอนเทนต์บ้าอะไรเนี่ย คอนเทนต์ สร้างฟาร์ม monster ใน ถ้ำเหมือง ว้าว สุดยอดไปเลยครับ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ ที่โทโททางอามาแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทุกคน เมื่อมันจะเสร็จวะเนี่ย ผมอยากให้มันเสร็จมากอะ ผมอยากให้มันอีเสร็จมาก is the set มากปฏิโทโททั้งอะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอดมอนก็ออกไปจากเกมแล้ว แล้วผมจะคุยกับใครวะเนี่ย อาปฏิโทโททั้ง อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่โถเอ้ย อย่าบอก พี่โถ ทุกคน ทุกคนครับ ผมว่านะ เราควรที่จะต้อง It is the ขยะ เราต้องทำที่ถังขยะแล้วทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ เราจะเป็นที่ต้องการ ถังขยะมาก ใช่ ซึ่งแป๊บนึง ขยะ ขยะทำไงดีวะ เออ ขยะ เอามาทำอะไร ก็ไม่รู้เอามาทำอะไรวะ นั่นสิเอามาทำอะไร เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แค่พูดเล่นเฉย ปฏิถูถูถัง อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ นี่โอเคจากนั้นเราก็จะใส่ อันนี้เข้าไปนะทุกคน โอเคแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ ดูซิมันจะไอ้นี่ยังไง ดูซิมันจะเผาหมดไหม ซึ่งหินพวกนี้เราก็จะเอาไปแบบเอาไปขายใช่ หินนี้เราก็ไปขาย คือถ้าเรามีเบียร์คอนเนี่ยเราเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ต้องไปถามพี่เอกก่อนว่า เช่าเบียร์คอนวันละเท่าไหร่อะประมาณนี้หรือไม่ก็ซื้อต่อเบียร์คอนนะ ขอซื้อเบียร์คอนสัก อันหนึ่งอะ แล้วมาติดตรงกลางนะทุกคน เราก็จะมีแบบเบียร์คอนไว้ใช้ เราก็มีอีสเบียร์คอน ไว้ใช้ ปฏิโทโททัง ทุกคนผมว่าผมขุดผิดว่ะ ใช่ปะใช่ปะแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน เหมือน อ๋อถูกแล้วขุดถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อโอเคโอเคน่าจะถูกแหละน่าจะถูก คิดแป๊บนึงเพื่อความแน่ใจ ตอนนี้ มืดอยู่ ง่วงนอน ตอน 10 โมงก็นอนไปอีกทีแล้ว โอเคอ๋อโอเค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  คือผมกำลังมึนไงกำลังมึน โอเค กุดไป กุดไป กุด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 ไป กุดไป กุดไป ตึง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  โอ้ทุกคนเราต้องขุดไปนะทุกคน เพื่อ แบบว่ามีคนมาโหลดแมปเนี่ย ผมบอกเลยว่า <coughs> ผมพูดคนเดียวทำไมนี่ ว้าวทุกคน ผมว่าเนี่ยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคิดว่าผมไปแล้ว เพราะว่า ผมไลฟ์แค่นี้ก็น่าจะดีนะแล้วนะทุกคน ใช่ ผมไลฟ์แค่ประมาณ 20 วิ ไอ้ 20 นาที ใช่ ถามว่าผมไลฟ์ทำไม ก็ไม่รู้ฮะว่าผมไลฟ์ทำไม นั่นแหละ ก็ไลฟ์เพื่อแบบเรียกคนดูเฉยว่าแบบ เดี๋ยวประมาณ อีก1ชั่วโมงนะครับทุกคน เราก็จะมาทำการไลฟ์อีก1ชั่วโมงกับอีก30นาทีนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาทำการไลฟ์นะทุกคน ใช่ ก็เป็นเพียงแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก ไม่มีอะไรมาก ตอนแรกผมก็นึกว่า ผมจะมีเรื่องเล่าพูดเยอะอะไรประมาณนั้น แต่ท้ายก็ ไม่มีอีหยังจะทำอะไร ความรักของเรา คงไม่มีเปลี่ยน ยิ่งมากแต่ไหน ยิ่งมากเท่าไหร่ โอ้พระเจ้าจอร์จ นี่ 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 โอเค ไปละทุกคน